สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ NoonJuu Together จะพาทุกท่านไปเที่ยวจังหวัดชุมพรต่อด้วยระนองกันค่ะ จริงๆเป้าหมายของเราอยู่ที่จังหวัดระนองนะคะ เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่เราจะขับรถไปภาคใต้นะคะ นี่ระหว่างทางแล้วก็ผ่านจังหวัดประจวบนะคะ ซึ่งเป็นจังหวัดที่ยาวมากเลยค่ะ นี่คุณผู้ชายเขาก็ขับไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะแวะที่ชุมพรก่อนนะคะ นี่เห็นป้ายแล้วนี่ค่ะ เรากำลังจะถึงชุมพรแล้วนะคะ เราก็ไปเรื่อยๆของเราเลยค่ะ ก็อันนี้เราจะไปจุดชมวิวเขามัทรีก่อนนะคะ ซึ่งจะมีร้านกาแฟที่มีจุดชมวิวอยู่ด้านบนเนาะ นี่เราก็จะมาดูวิวที่จังหวัดชุมพรค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกของเราเลยนะคะ ที่เดินทางสู่ภาคใต้ค่ะ อย่างน้อยเราก็ต้องแวะไปเรื่อยๆค่ะ เราขาแวะนะคะ นี่สวยมากๆเลยค่ะ ท้องฟ้าก็คือปลอดโปร่งก็คือจุดชมวิวเนี้ยก็คือจะเห็นทะเลเป็นเวิ้งเลยค่ะ แบบกว้างมากๆนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวิวเมืองค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวทะเลนะคะ แล้วด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟร้านหนึ่งค่ะ ชื่อร้านกาแฟถ้ำสิงห์นี่ค่ะ เราก็ไปแวะซื้อกาแฟเขานิดนึงนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปชมวิวปกติค่ะ นี่เราก็จะพามาดูบรรยากาศนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ จังหวัดชุมพรนะคะ ซึ่งก็จะเป็นทางผ่านไประนองอยู่แล้วเนาะ แต่ว่ามันก็จะกว่าจะถึงก็ต้องผ่านประจวบแบบจังหวัดประจวบอะค่ะ ยาวมากๆเลย เราก็จะแวะไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราออกบ้านตั้งแต่ประมาณตีสี่นะคะ ก็มาถึงที่นี่ก็สายๆเลย นี่ค่ะ วิวสวยมากๆเลย ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งค่ะ ก็จะมีเกาะเล็กเกาะน้อยนะคะ ไกลๆนี่แล้วก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ก็ถ่ายมาให้ดูนะคะ ร้านกาแฟก็ค่อนข้างส่วนตัวค่ะ เงียบมากๆ นี่ก็มีขนมมีชากาแฟอะไรแล้วก็กินของเราไปนะคะ หลบร้อนนิดนึงค่ะ จริงๆแดดมันร้อนมากนะคะ ภาคใต้มันก็คือไม่มีฤดูหนาวเนาะ ก็คือร้อนกับฝนนะคะ นี่ข้างๆก็คือแบบนี่ค่ะ เขาก็จะมีแบบให้นักท่องเที่ยวแบบแวะเล่นแวะชมได้นะคะ ตรงกลางมันก็จะเป็นลานเหมือนเขาให้เอาของมาขายได้ค่ะ จะมีชาวบ้านเอาของแบบพื้นถิ่นมาขายนะคะ แล้วก็มีชิงช้าอะไรให้เล่นนี่กับจุดชมวิว นี่ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวิวเมืองนะคะ วิวแม่น้ำแล้วก็วิวเมืองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ก็เป็นจุดถ่ายรูปค่ะ มุมสูง นี่ถ่ายป้ายนิดนึงว่าเรามาถึงแล้วนะคะ ชุมพร นี่ก็แบบเนี่ยค่ะ ชุมชนริมน้ำอะไรอย่างนี้เลยค่ะ แบบสงบมากๆเลยค่ะ อันนี้เราก็ขับรถลงมานะคะ เลียบชายฝั่งไปค่ะ ต่อไปเราจะไปไหว้สักการะกรมหลวงชุมพรกันนะคะ มาถึงชุมพรแล้วก็ต้องมาไหว้ท่านนะคะ เพราะว่าไหนๆเราก็มาเมืองของท่านแล้วนะคะ ก็จากตรงจุดชมวิวเมื่อกี้มาจนถึงศาลกรมหลวงชุมพรนะคะ ก็คือไม่ไกลกันเลยค่ะ ขับรถแป๊บเดียวนะคะ ก็คือถึงแล้ว ก็จะมีลานจอดอยู่ตรงด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะคะ อันนี้ถ้าเกิดใครสะดวกจอดตรงนี้ก็ได้นะคะ ด้านขวาหรือว่าใครจะเลยมานิดนึงก็จะมีลานจอดอยู่ด้านหลังศาลกรมหลวงนะคะ ก็สามารถจอดได้ค่ะ ถ้ายังไม่เต็มนะคะ ส่วนขวามือนี่ก็จะเป็นศาลาของหลวงปู่สุขค่ะ เราก็ไปไหว้กันก่อนค่ะ นี่ เป็นรูปจำลองอะนะคะ เราก็เข้ามาไหว้แบบแปะทองอะไรก่อน ก็คือเงียบสงบมากๆค่ะ สะอาดสะอ้าน ก็มีแบบพระหลายๆองค์นะคะ ที่เขามาทำเป็นหุ่นขี้ผึ้งหรือว่าหุ่นจำลองไว้อย่างเงี้ยค่ะ นี่พอไหว้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปไหว้กรมหลวงชุมพรนะคะ อันนี้เราไหว้พระก่อนนะคะ นี่เราก็ถ่ายให้มาสะอาดสะอ้านมากๆเลยค่ะ สวยงาม น่ามาเที่ยวมากๆ อันนี้เราจะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ไปไหว้กรมหลวงกันนะคะ ก็จะมีจุดตรงนี้แหละค่ะ จุดจำหน่ายนะคะ คือเขาก็จำหน่ายทั้งประทัดด้วย ที่นี่ก็คือได้ยินเสียงประทัดตลอดเลยค่ะ ตลอดเวลาตั้งแต่จอดรถก็คือเหมือนใครขอพรแล้วได้ตามสิ่งที่หวังอะค่ะ เขาก็จะมาจุดประทัดให้ท่านกันนะคะ ตรงก็จะมีคุณลุงที่คอยจุดประทัดให้นะคะ นี่ก็จะเป็นศาลกรมหลวงชุมพรค่ะ คนก็เยอะประมาณนึงนะคะ อันนี้ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็คือแบบก็ถือว่าเยอะค่ะ นี่แล้วก็มาจุดธูปเทียนนะคะ เดี๋ยวเอาดอกไม้ไปบูชาไหว้ท่านข้างในนะคะ ธูปเทียนให้จุดข้างนอกนะคะ อันนี้ก็เป็นคาถาบูชาค่ะ แล้วก็ไหว้ท่านข้างนอกก่อนนะคะ แล้วก็เอาดอกไม้มาให้วางไว้ให้ท่านข้างในนะคะ นี่ แบบนี้เลย แล้วก็มาไหว้รูปจำลองท่านตรงนี้นะคะ จะสังเกตว่าแบบกุหลาบก็จะเป็นสีแดง น่าจะเป็นสีโปรดของท่านนะคะ นี่ก็จะมีแบบเขาจะทำสถานที่ให้เป็นจุดชมวิวอย่างเงี้ยค่ะ มาถ่ายรูปกันได้นะคะ เสียงประทัดก็คือดังตลอดทางเลยค่ะ นี่ก็คือเป็นอ่าวเป็นเวิ้งอย่างนี้เลยนะคะ คือทะเลสวยมากค่ะ ทะเลสวยมากเลย อากาศก็ดีมากค่ะ ลมพัดตลอด แต่แดดก็จะแรงนิดนึงนะคะ นี่อยู่อย่างนี้เลยค่ะ ลมพัดตลอดเวลา ธงก็สะบัดปลิวไปปลิวมาอย่างนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่อันนี้หลังจากนี้แล้วเราก็จะเดินทางต่อนะคะ พอไหว้ท่านแล้วขอพรกับท่านแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางไปจังหวัดระนองต่อค่ะ เป้าหมายของเราก็คืองานแต่งงานนะคะ ก็คือเราจะไปงานแต่งงานของเพื่อนของสามีนะคะ เขาแต่งที่ระนองค่ะ เราก็เลยถือโอกาสขับรถลงมาเที่ยวเล่นนะคะ นี่ก็ใกล้จะถึงแล้ว จริงๆระนองก็มีเครื่องบินนะคะ มีท่าอากาศยานอยู่ใครไม่สะดวกขับรถก็นั่งเครื่องบินมาเที่ยวได้ค่ะ ตอนนี้เราจะขับรถเล่นกันนะคะ ขับไปเรื่อยๆ นี่ก็ถึงพื้นที่เขตของจังหวัดระนองแล้วนะคะ พื้นที่ก็คือแบบสวยมากๆเลยค่ะ คือเป็นธรรมชาติมากๆ ก็คือแบบเป็นภูเขา แล้วก็เดี๋ยวก็จะเจอน้ำตก ก็เจอภูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวก็ลองแวะมาเที่ยวดูนะคะ อันนี้เราจะถ่ายให้ดูเป็น EP 1 ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมี EP เฉพาะระนองให้ดูต่อนะคะ นี่ค่ะเราก็มาถึงโรงแรมเราที่เราจองไว้นะคะ โรงแรมก็อยู่ในตัวเมืองเลยค่ะ ไม่ไกลถนนคนเดินนะคะ ชื่อ The Gala Hotel ค่ะ นี่ก็เช็คอินอะไรเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมาห้องพัก อันนี้ก็จะรีวิวให้ดูคร่าวๆนะคะ ห้องก็กว้างขวางดีค่ะ สะอาดสะอ้านนะคะ ก็เตียงก็เป็นเตียง king size แบบนี้เลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ค่ะ
ราคาห้องประมาณ1,000กว่าบาทค่ะ ก็รวมอาหารเช้าแล้วนะคะ
เราจองช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ช่วงวันหยุด 3 วันนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ประตูก็เป็นแบบเลื่อนเปิดปิดอย่างนี้นะคะ ก็เป็นแบบ shower ค่ะ ไม่มีอ่างนะคะ ก็ข้างในก็ปกติค่ะ อุปกรณ์อะไรก็มีให้ครบนะคะ ก็เป็นห้องแอร์ปกติ ห้องก็กว้างประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็แนะนำประมาณนึงค่ะ ห้องพักนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็มีสระว่ายน้ำ มีห้องอาหารเช้า รวมราคาก็รวมอาหารเช้าแล้วนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาทานอาหารกลางวันที่นี่ค่ะ เพราะว่าเรามาถึงที่นี่ประมาณบ่ายโมงกว่าๆ ก็คือหิวข้าวเนาะ เขาก็บอกว่ามีบริการห้องอาหารข้างล่างนะคะ เป็นอาหารเกาหลีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่ามันเป็นหน้าตาแบบไหน นี่ก็เป็นห้องอาหารที่เราใช้ทานอาหารเช้าด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ สะอาดสะอ้านดีค่ะ พนักงานก็เยอะ นี่อาหารที่เราสั่งเป็นอาหารเกาหลี อร่อยมากค่ะ อันนี้ confirm อันนี้อร่อยจริง เนี่ยค่ะ หน้าตาก็น่ารับประทานด้วย อันนี้อร่อยจริงๆค่ะ นี่ เมืองระนองนะคะ ฝน8แดด4ค่ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนนะคะ ก็ให้รับชมรับดูประมาณนี้นะคะ ติดตามชมได้ใน EP 2 นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ